สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรำทูนเลยค่ะ มาพี่น้องวันนี้จะพาพี่น้องมานั่งรถไฟใต้ดินเนาะค่ะพี่น้อง อ่าจาก สวนลุมพินีเนาะค่ะ ไป ลงลงอโศกบ่
Okay.
ฮะ ลงลงอโศกนะคะพี่น้อง โอ้ยคนบ่มีค่ะพี่น้อง คนบ่มีค่ะบ่รู้ว่ารถไฟปิดหรือยัง <laughs> รถไฟใต้ดินปิดหรือยังนะคะ คนบ่มี มา กล่องก็จะสั่นๆได้ด้วยค่ะพี่น้อง
Okay.
เราจะไปซื้อตั๋วกันเนาะ เป็นรถไฟสีน้ำเงินนะคะพี่น้อง ได้ของมาเต็มไม้เต็มมือแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็น เอ พี อี อี พี สองนะคะพี่น้อง นั่งรถไฟจากสวนลุมพินีไป อโศกนะคะ เงินในกระเป๋าได้ ตอนนี้ก็สิซื้อตั๋ว เดี๋ยวพี่น้อง สิกดเอา ได้กระเป๋า ยี่สิบเอ็ดบาทเนาะ จ่ายเงินสดจ้ะพี่น้อง <laughs> โอ้โหเหรียญ เหรียญเหรียญหลายแท้ เหรียญหลายแท้หลายวะ ยี่สิบเอ็ดบาท ได้อะไรบ่บัตรฮะ ใส่บัตรฮะเปิดเบิ่งดู เอาเดี๋ยวพี่น้อง สีดำดำ เดี๋ยวรอสองอันก่อน โอเค ตอนนี้คนบ่ค่อยหลายเนาะคะพี่น้อง มาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งพี่น้องตอนนี้ก็ ระวังสามทุ่มค่ะ
ผู้โดยสารเป็นช่วงของขบวนกับกลางขบวนนะครับ
ขอทางหน่อยค่ะ ขอทางหน่อยค่ะ รถคนร้ายจ้ะ เต็มเลย พี่น้องตอนนี้ก็มาหอดสถานีสุขุมวิทแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ไปเที่ยวมื้อนี้ก็ม่วนหลายจ้ะ พี่น้องตอนนี้ก็นั่งรถเมล์ต่อเนาะค่ะ นั่งรถเมล์สายสองไป พี่น้องคลิปนี้น้ำพุ่นก็ขอจบไปทำนี้เด้อค่ะนั่งรถไฟใต้ดินแล้วก็มาลงอยู่สุขุมวิทนะคะพี่น้องต่อด้วยรถอ่ารถเมล์บ่ รถเมล์แล้วค่ะก็มาต่อด้วยรถตุ๊กๆมาจ้ะพี่น้องอ่าว่าผิดว่าถูกก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้องเด้อโอ้โห โอเคจ้ะพี่น้องคลิปนี้บ๊ายบายจ้ะ